เราว่าศาสตร์การสะกดจิตมันเป็นอะไรที่แบบ powerful มากๆเนาะมันทำงานกับจิตใต้สำนึกมากกว่าชั้นความคิด
ใช่ มันเหมือนกับว่าเราพาคนคนหนึ่งเข้าไปในจิตใต้สำนึกโดยการผ่านการนั่งสมาธิ แต่คือ straight away คือปุ๊บเขาก็เข้า
อืม
deep เข้าไปเลย เพราะฉะนั้นพอเราเริ่มที่จะสามารถเปลี่ยนปรับเปลี่ยนความคิดตรงนี้ได้อะค่ะ มันก็ยิ่งทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่า เออว่ะ แล้วฉันจะรู้สึกแบบนั้นไปเพื่ออะไรล่ะ ให้มองว่าการสะกดจิตบำบัดบางทีนะ มันเหมือนกับเรา manifest สิ่งแบบ the higher self อะ
สมมุติว่าคนอยากไปลองอย่างเงี้ยมันต้องมีอะไรที่ต้องระวังไหม
อืม เราคุยกับคนนั้นน่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเราปลอดภัยไหม กับการที่เราได้บอกกับคนคนหนึ่งไปว่า เนี่ยชีวิตเราเป็นแบบนี้ เราต้องการที่จะ heal อะไร
แต่การใช้สะกดจิตบำบัดหรืออะไรการทำงานกับโลกภายในตัวเองอะทุกคนมันสำคัญมากๆ
อืม
แล้วเราจะรู้ว่าชีวิตที่ดีใจที่เบามันเป็นยังไงสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Miss Happy Diet ช่องที่ชวนให้ทุกคนมีความสุขในการดูแลตัวเองในทุกๆวันนะคะ แล้ววันนี้ก็คือพิเศษมาก เพราะว่ามีคุณอีฟนะคะที่
สวัสดีค่ะ
import มานะคะจากลอนดอน
<chuckles>
<laughs> มาเที่ยวคราวนี้หนึ่งเดือนเองปะ
หนึ่งเดือน หนึ่งเดือน ใช่
ก็คือ
ไม่เชิงเที่ยวเท่าไรนะ
มาทำงานเนาะ
มาทำงาน มาทำงาน ใช่
มาทำงานด้านนี้เลยปะ
อืม
ว้าวทำงานด้านไหนนะคะ ก็คืออีฟเป็นนักสะกดจิตบำบัด
บำบัด ใช่ค่ะ
ซึ่งเวลาทุกคนฟังแล้วอาจจะแบบสะกดจิตมันคืออะไร มันคือสิ่งที่แบบนักมายากลทำบนเวทีหรือเปล่า
อืม
อะไรแบบเนี้ย แล้วมันอันตรายไหม ทำยังไง ทำทำไม ทำเพื่ออะไร อะไรอย่างเงี้ย เมย์คิดว่ามันเป็นศาสตร์ที่แบบน่าสนใจมากๆ เพราะว่ามันใช้ได้ทั้งแบบคนที่มีเรื่องที่เราอยากพัฒนาที่เราแบบทำไมทำไม่ได้สักที ฉันอยากเพิ่มนิสัยนี้ ฉันอยากกินดี ฉันอยากออกกำลังกาย ทำไมมันไม่ได้สักที ไปจนถึงเรื่องที่มันแบบซีเรียสมากๆ เช่นใครที่เป็นแบบซึมเศร้าแบบจริงจังอะ ซึมเศร้าเรื้อรัง
หนัก ๆเลย Depression ใช่
หรือว่า อืมพี ที เอส ดี ใครที่เคยมีปมตอนเด็กไม่ว่าจะแบบจากการถูกทำร้ายร่างกาย ล่วงละเมิดทางเพศ อะไรอย่างเงี้ย คือทำได้หมดเลยเนาะ
ใช่แล้ว
ก็เนี่ยวันนี้จะมาขอความรู้นะคะ จากอีฟนั่นเอง ก็ถามก่อนว่าอีฟทำไมอยู่มาถึงมาทำเป็นนักสะกดจิตบำบัด
ค่ะ ก็เริ่มต้นที่ก็คงเป็นที่ตัวเองก่อนเนาะ เหมือนแบบอารมณ์ประมาณว่าผ่านไปประมาณสัก
อืม
หก ปีที่แล้วอะไรเงี้ย ก็ช่วงก่อนจะโควิด เราก็คืออารมณ์เหมือนเคยทำ
อืม
CBT มา มาสักระยะหนึ่ง Cognitive Behavioral Therapy ค่ะ ก็คือเหมือนอารมณ์แบบเราไปหาจิตแพทย์ แล้วก็หรือจิตเวชภาษาไทย
จิต จิตบำบัด นักจิตบำบัด
นักจิตบำบัด ใช่ นักจิตบำบัด แล้วก็เหมือนไปนั่งคุยกับเขา
อืม
พยายามที่จะเหมือนแก้ปมของตัวเองที่เรารู้สึกว่ามันกำลังทำร้ายจิตใจเราอยู่ณตอนโน้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็คือไปคุยกับหมออยู่หลายปีอะ จนมันรู้สึกว่าแบบมันไม่ไปไหนสักที แล้วก็มีช่วงที่เราดิ่งมากๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนั้นก็คือเคยเป็น startup founder มาก่อน แล้วก็เหมือนแบบ culture ในของวงการ startup มันก็จะอารมณ์แบบว่าดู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 ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึก burn out
อืม
burn out ในที่นี้คือแบบไม่อยากทำอะไรแล้ว ไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย คือมันโหดมากๆอะ แต่ว่าก็คือเหมือนมีคนอยู่คนนึงแนะนำว่า เออ ยูลองทำ RTT ไหม ซึ่งเราก็แบบ RTT คืออะไรอะไรเงี้ยมันก็คือย่อมาจาก
อืม
Rapid Transformational Therapy อีฟก็เลยลองไปศึกษาเพิ่มเติมดู แล้วก็จนสุดท้ายแล้วเนี่ย ไปเจอ therapist คนหนึ่งที่เขาก็แบบโอเค
อืม
วันนี้เขาว่างพอดี เราก็แบบโอเค ไม่ไม่คิดอะไรมากเลยทำดีกว่าอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้เหมือนมันเปิดเปิดโลกมากว่าแบบเฮ้ยเราสามารถทำอันเนี้ยออนไลน์ได้ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องอยู่กับเขาในห้องด้วยซ้ำแถมมันทำให้เราเห็นภาพเราในตอนแบบอายุ สาม ขวบ สี่ ขวบอะไรเงี้ยซึ่งแบบใน
อืม
สาม ปีที่ผ่านมาที่เราทำ talk therapy อะเราไม่เคยนึกถึงมันเลย แล้วไม่นึกไม่เคยนึกว่าแบบสิ่งเล็ก ๆ น้อยๆ ที่มันเกิดขึ้นในตอนที่เราเด็กขนาดนั้นอะมันจะสามารถ affect เราได้ขนาดนี้
อืม
เพราะเราก็นึกว่าแบบเออปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันคือตอนที่เราอายุประมาณแบบ สิบเจ็ด สิบแปด อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับเปิดโลกกว้างมากว่าแบบโหมันมันมันฝังลึกขนาดนั้นเลยเหรอ จนเราก็ค่อยๆเนี่ยค่ะ ก็คือเหมือนแบบ heal ตัวเองมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนทำนู่นทำนี่มาก็กลายเป็นว่าไปเรียนฮวงจุ้ย พอเรียนฮวงจุ้ยเสร็จปุ๊บคืออีฟจัดบ้านเนาะเป็น
อืม
KonMari consultant อยู่ที่อังกฤษ แล้วก็พอเราเริ่มทำฮวงจุ้ยเอาเอาศาสตร์นี้มาผสมกัน เราก็เริ่มเหมือนกับต้องเรียนรู้เรื่องโหราศาสตร์จีน
อืม
ทำไปทำมาก็เหมือนเข้าใจตัวเองมากขึ้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า อ๋อ เนี่ย คือว่าทำไมเราเราชอบเกี่ยวกับจิตวิทยา เราชอบศึกษาเกี่ยวกับคน เราชอบเวลาที่แบบเราเจอเพื่อนอะไรเงี้ย เราชอบ deep talk แต่เพื่อนบางกลุ่มก็จะแบบแกน่าเบื่อจังเลยอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็จะแบบไม่เข้าใจตัวเอง
<chuckles>
แล้วก็จะมาโทษตัวเองเว้ย
อา
เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า อืม โอเค นี่แหละเป็นทางที่เราต้องการจะทำจริงๆ ก็ค่อยๆศึกษามาเรื่อยๆ เปลี่ยนจาก computer scientist ที่เรียน programming มา
ว้าว อา เป็นนัก Programmer นะเนี่ยอะฮะ
ใช่เป็นโปรแกรมเมอร์มาก่อน แล้วก็กลายมาเป็นสะกดจิตบำบัด แต่ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็คือ เราว่าต้องค่อยๆ heal ตัวเองก่อนอะเนาะแต่ว่ามัน
อืมแน่นอน นักบำบัดทุกคนควรจะทำงานกับตัวเองก่อนสำคัญมาก
ใช่ ใช่ใช่ๆแล้วคือมันถึงจุดที่ว่าเรารู้สึกว่าโอเค
ๆเลย
เราพร้อมแล้วที่จะมาช่วยคนอื่น เพราะฉะนั้นมันก็เลยยิ่งทำให้เหมือนมันมีแรงประกายอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ ที่ทำให้รู้สึกว่าเนี่ยแหละเรามาถูกทางแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยเริ่มเรียนเพิ่มเติมมาเรื่อยๆ
อืม แต่เผื่อเพื่อน ๆ ยังไม่เข้าใจอะ ไอ้ Talk Therapy เนี่ย ก็คือจริง ๆ มันไม่ใช่ไม่ดีเนาะ คือมันมีเพื่อนหลายคนที่ ที่ไปปรึกษาหมอทางด้านนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเขาใช้การพูดอย่างเดียว มันจะ CBT มันคือการพยายามเรียบเรียงขั้นตอนความคิด
ใช่
ใช่ไหม จะให้เห็นว่าทำไมเราถึงคิดแบบนี้
อืม
ทำไมเราถึงแบบมีพฤติกรรมแบบนี้ แต่จริง ๆ แล้วการสะกดจิตแบบเนี้ย มันทำงานกับจิตใต้สำนึกมากกว่าชั้นค่วามคิด
ใช
คือมันมีชั้นความคิด
ใช่
ชั้นจิตใต้สำนึกมัน มัน มันเรียงยังไงบ้างนะ?
ใช่ ก็คืออาจจะอธิบายแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะคะ
อืม
ก็คือว่าการที่เราคุยกันอย่างเงี้ย มันคือ conscious
ก็คือการใช้สติ
อืม ใช่ การใช้แบบความคิดในใน
ความคิดอะ
surface level ที่โดยการที่ว่าเราไม่ต้องอะไรมาก
ค่ะ อือฮึ
คือเราเห็นแล้วเราก็พูดตามสิ่งนั้นถูกไหม
อือ ๆ
conscious เนี่ยมันน่าจะ cover ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ของสมองของคนเรา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เรามาทำความเข้าใจว่าจิตใต้สำนึกอันเนี้ยมันประมาณ
อืม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของสมองอะแต่ว่าเราแทบจะไม่ได้ใช้มันเลยอะเพราะว่าอย่างเงี้ยเราคุยกันเราก็แทบจะแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก คือทุกอย่างมันมาจากการที่เราเรียนรู้ตั้งแต่เด็กว่าเราต้องพูดยังไงคำต่อไปคืออะไร
อืม อืม
คือมันมันง่ายมากๆอะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยจิตใต้สำนึกเนี่ยมันเหมือนเป็นอารมณ์เหมือน เป็นแบงก์แล้วกัน
อืม
ที่แบบพอเราเปิดแบงก์นี้ขึ้นมาเนี่ย มันมีทั้ง core belief system ว่าแบบสิ่งที่เรารู้สึกกับตัวเราเองเนี่ย
อืม
เรารู้สึกแบบไหน สิ่งที่ถูกหล่อหลอมมาให้เป็นเราทุกวันเนี้ยเป็นยังไง
อืม
ความกลัวอะไรต่างๆนานา คือมัน มันอยู่ในนี้หมดเลยอะ มันอยู่ในจิตใต้สำนึกหมดเลย แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย เราแทบจะไม่ได้ access ตรงเนี้ย โดยการที่คุยกันหรืออะไรกันโดยทั่วไป เพราะว่ามัน
อืม
มันเป็นอะไรที่เราจะต้องเอาตัวเองไปอยู่ใน Alpha หรือ Theta Brain Wave อะค่ะ ซึ่งมันก็จะเหมือนกับตอนที่เรากำลังจะนอน
อืม
ที่แบบเหมือนนอนๆอยู่แล้วก็กระตุกอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะก็คือเหมือนกับเราเริ่มเข้าอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราแล้ว
อืม อืม ก็คือสมองชั้นแรกที่เวลาเราใช้ในชีวิตประจำวัน การทำงาน การตอบอีเมล มันก็คือการใช้แบบ เขาเรียกว่าอะไรความคิด
Logic
เออลอจิก
ใช่ Logic ใช่
อะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่มันแบบมีผลต่อชีวิตประจำวันเรามาก ๆ หรือนิสัย หรือปมต่าง ๆ ก็คือมันอยู่ในชั้นของจิตใต้สำนึกนั่นเอง
ใช่ๆ
ซึ่งจิตใต้สำนึกพวกเนี้ย คือเราในชีวิตประจำวันเราไม่ค่อยรู้ตัวหรอกว่ามันมีอะไรอยู่ในนี้บ้างเนาะ
อืม
ความเชื่อต่าง ๆ ไม่ว่าความเชื่อที่แบบสวรรค์ นรก ทำอันนี้เดี๋ยวบาป เป็นผู้หญิงต้องเป็นคนอ่อนหวานนะ เป็นผู้ชายต้องหาเงิน
อืม
เป็นผู้ชายต้องเข้มแข็ง เป็นคนแบบนี้ห้ามร้องไห้
ใช่
อะไรแบบเนี้ย ก็คือมันอยู่ในชั้นจิตใต้สำนึกเราหมดเลย
ใช่ คือเหมือนกับว่าเราถูกสั่งสอนมายังไง ใช่เปล่า มันก็เหมือนเรา เราใส่โปรแกรมเข้าไปในนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นคือการที่อีฟมาทำจิตบำบัดเนี่ย ก็คือการที่จะพาคนคนหนึ่งเข้าไปในจิตใต้สำนึกของตัวเขาเอง
อื
เพื่อที่จะ reprogram ความคิดเหล่าเนี้ย
ม
ทำให้เขาสามารถที่จะเดินไปในทางที่เขารู้สึกว่า เฮ้ย มัน positive มากขึ้น เขาไม่มาทำร้ายตัวเอง
อืม
หรือแบบนิสัยไม่น่ารักกับตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเขาก็เริ่มที่จะใจดีกับตัวเองมากขึ้น เริ่มที่จะมี compassion ให้ตัวเอง มี empathy ให้ตัวเอง
อื ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเริ่มตรงนั้นปุ๊บ มันก็จะทำให้เรารักตัวเองมากขึ้นโดยปริยาย
อืมเราจำได้ อีฟเคยเล่าให้ฟังว่า Roxy อะ คนที่เขียนหนังสือ Manifest อะ
ค่ะ
เขา practice ศาสตร์นี้ด้วยหรือเปล่า?
ใช่ ก็คือตอน แม้กระทั่งตอน Dragonfly อะค่ะเขาก็พูด
อาๆ ๆ
on stage
อ๋อ เออ ใช่
ใช่ เขาพูด on stage บอกว่าเนี่ยเขาใช้ เอ่อ hypnotherapy แล้วเขาก็เกริ่นถึงอาจารย์อีฟด้วย แล้วอีฟก็แบบเหมือนกรี๊ดอยู่ข้างในกับตัวเองว่า Oh my god ดีใจจังเลย เพราะว่าอยากให้คนสามารถรับรู้ได้ว่าการที่จะต้องสะกดจิตบำบัดตัวเองอะ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แล้วเราสามารถทำได้ทุกวัน
การเข้าสู่จิตใต้สำนึกมันทำได้หลายวิธีเนาะ นอกจากเรื่องการสะกดจิตแล้ว มันมีวิธีไหนอีกบ้าง นั่งสมาธิได้ไหม?
เอ่อ อีฟว่ามันก็คือการนั่งสมาธินั่นแหละ สุดท้ายแล้วคือการสะกดจิตบำบัดอะค่ะ
อืม
มันคือการที่เราอย่างในฐานะของ เอ่อ นักสะกดจิตบำบัดอะเนาะ
ค่ะ
พาคนคนหนึ่งเข้าไปใน ในจิตใต้สำนึกของตัวเขาเอง เพื่อที่เขาจะได้เริ่มเห็นเข้าใจว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร เพราะว่าถ้าสมมติอะให้เมย์เข้าไปของตัวเมย์เองเนี่ยมันก็จะยากที่เราจะต้องพยายามไกด์ตัวเราเอง
อืม
โดยที่เราไม่ให้เอาความอารมณ์หรือความรู้สึกพวกเนี้ยมาเหมือน lead นำทาง ถูกไหม เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะแบบเหมือนไม่สามารถเข้าใจได้ว่าสิ่งที่เราต้องการที่จะเห็นเนี่ยมันใช่หรือเปล่า เพราะว่าเราอาจจะมีความคิดนู่นนี่นั่นร้อยแปดพันเก้าเข้ามาในเวลาเดียวกัน แต่การที่เรามีคนที่เป็นนักสะกดจิตบำบัดเนี่ยมาช่วยไกด์
อืม
มันเหมือนกับว่าเราพาคนคนนึงเข้าไปในจิตใต้สำนึกโดยการผ่านการนั่งสมาธิ แต่คือ straight away คือปุ๊บเขาก็เข้า
อืม
deep เข้าไปเลย
เออ มันเร็วมาก
ใช่มันเร็วมาก โดยที่ไม่ต้องทำอะไรมากเราก็จะเหมือนกับมี
อืม
goal ที่ชัดขึ้นว่าอะอย่างเช่นว่าเราต้องการที่จะ work เกี่ยวกับ anxiety ก็ได้อะแบบสมมุติว่าเป็นสภาวะแบบ
อืม
anxiety
Panic ตอนนี้คนเป็นกันเยอะเลยเนี่ยค่ะ
panic อืมใช่ๆ สมมุติว่าเป็น panic อย่างเงี้ยค่ะก็คืออีฟก็จะช่วยนำพาคนคนเนี้ยเข้าไปในจิตใต้สำนึกเขาแล้วก็โฟกัสที่
อืม
panic ว่าโอเคครั้งแรกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรแล้วเขารู้สึกยังไงแล้วใครเป็นคนทำให้เขารู้สึกแบบนั้น
อืม อืม อืมอือๆ อืม
เขาอยู่ข้างในบ้านหรือข้างนอกบ้านเขาเป็นช่วงเวลาไหนเขาอายุกี่ขวบเพราะฉะนั้นพอเขาเริ่มเห็นภาพตรงเนี้ยแล้วเขาก็เริ่มเหมือนกับทำความเข้าใจว่าอ๋อที่ฉันอายุขนาดนี้ฉันเริ่มเป็น panic เพราะว่ารอให้พ่อแม่มารับอยู่แต่ไม่มีใครมาเลย
อือๆ
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่คือเขามาสายแล้วเนี่ยฉันเริ่มเป็น panic แล้วว่าแบบอุ๊ยจะมีใครมารับฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วมันอาจจะเป็น
อืม
core belief ที่ทำให้เขาเนี่ยไปมี panic อีกรอบหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือพอเราเริ่มเห็นเป็นเหมือน
อืม
scene แต่ละ scene ในวัยเด็กอะเราก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะมันไม่ใช่เป็นเพราะเรา มันแค่เป็นเพราะว่าสิ่งต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นมากกว่าที่ทำให้เรารู้สึกเป็นอย่างนั้นใช่
อื ม อันนี้ก็เหมือน ท การทำ Inner Child Work ด้วยเปล่า
ใช่ๆ
คือทุกเคสเลยหรือเปล่าว่า มันต้องกลับไปหาตอนเด็ก?
ก็แทบจะทุกเคสนะมีแม้กระทั่งแบบเห็นตัวเองตอนแบบยังอยู่ในท้องแม่ก็มีใช่ๆๆ
ว้าว เพื่อน ๆ ที่ดูอยู่อาจจะแบบสงสัยว่า เดี๋ยวนะ มันไปได้ลึกขนาดอยู่ในท้องแม่ อะไรอย่างเงี้ยแล้ว process ในการทำมันน่ากลัวไหม
อืม
จริง ๆ เมย์ก็เคยทำแล้วนะทุกคน มันชิลกว่าที่คิดเยอะมากอะ คือมีการแบบทำกันอยู่แล้วแบบเสียงอะไร
<chuckles>
เสียงห้องข้าง ๆ <chuckles> ก่อสร้างเหรอแล้วตอนแรกคิดว่ามันจะหลุด
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่หลุดนะ
ไม่หลุด คือต้องบอกอย่างงี้ก่อนค่ะว่าการถูกสะกดจิตอะมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
มันไม่เหมือนในหนังที่เขาต้องมีแบบลูกตุ้ม
<chuckles> ไม่มี
อะไรอย่างงี้เหรอ?
ไม่มีไม่มีใช่คือทุกคนจะถามเลยว่าอ๋อต้องเอาอย่างงี้มานาฬิกามาวางตึกๆๆๆหรือเปล่าบอกเลยไม่ใช่คือมันแค่การที่แบบเราเราเกลือกตาขึ้นไปกรอกตาไม่ใช่เกลือก <chuckles> กรอก
อา เออ ๆ ๆ อาๆ กรอกตา
ตายแล้วเออเรากรอกตาขึ้นไปแล้วก็พอเราหลับตามันก็จะเหมือนกับมันอยู่ใน
เออ
rapid eye movement ก็คือ REM state
อื ม
ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันคล้ายๆกับตอนที่เรากำลังหลับแล้วคือ
ตอนฝันใช่ไหม REM อะ
อืมใช่ก็คือตอนฝันก็คล้ายๆกันเลยแต่ว่า
อะฮะ ค่ะ อา
มันอารมณ์เหมือนแบบว่าเรายังสามารถพูดกันได้อยู่
เออ
ใช่ไหมเพราะตอนนั้นก็คือเราเราคุยกันปกติมากๆเลยอะแต่แค่ว่าตามันอาจจะรู้สึกอย่างเงี้ย
อา ๆ ๆ ๆ
แต่สักพักหนึ่งเราก็ไม่ได้โฟกัสกับมันแล้วเราก็ปล่อยให้ตามันไปจะไปไหนก็เรื่องของมันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือเรายังหลับตาอยู่แต่เรื่องของเรื่องก็คือพออยู่ตรงใน
อืมๆ
state อันเนี้ยค่ะแล้วพออีฟไกด์ให้เมย์เดินเข้าไปในจิตใต้สำนึกก็เหมือนกับว่าค่อยๆเดินจาก
อืม
step สิบเก้า
อือ ๆ
แปด เจ็ดไปถึงหนึ่งใช่ไหมมันก็เริ่มที่จะเหมือนกับผ่อนคลายแล้วพอเราผ่อนคลายปุ๊บเนี่ยแล้วเรา
อืม
open อะเราเปิดใจเปิดรับกับสิ่งที่มันจะเจออะ
อืม
มันก็ยิ่งทำให้บางทีเราไม่สามารถคาดเดาได้อะว่าว่าเราจะเห็นอะไรในซีนนั้นน่ะ
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นอย่างอีฟทำอะไรแต่ละ session เนี่ยอีฟก็ไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าเขาจะเจออะไร
อืม
อย่างเช่นมีอยู่คนนึงเขามาหาอีฟเพราะว่าเขามี binge eating แล้วก็คือเขาค่อนข้างคืออายุประมาณ สี่สิบ กว่าแล้วอะแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะหยุดกินได้
อืม อืม
แล้วเขาก็จะรู้สึก guilty มาก แล้วก็ต้องไปออก exercise แบบหนัก
อืม
ๆ เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วพอเขาเป็นอย่างงี้มาสักพักเนี่ย แล้วพอเราสะกดจิตเข้าไป เขาก็เห็นตัวเขาเองแบบอายุประมาณน่าจะ แปด เดือน เป็นทารก แล้วก็เหมือนแบบทุกอย่างมืดหมดเลยอะ แต่เขาเห็นแล้วเขาบอกเขาร้องไห้อยู่ แล้วไม่มีใครมาให้อาหารเขา ไม่ให้นมเขา อะไรอย่างเงี้ย
แปด เดือนเออ
ใช่แปด เดือน ใช่ แต่ว่าคือเขาก็บอกว่า เนี่ยเขาร้องไห้ แล้วก็แบบแม่หรือใครเนี่ยไม่มีใครมาให้นมเขาเลย แล้วเขาก็รู้สึกว่า things are not available to her ก็คือเหมือนกับแปลเป็นไทยก็คือเหมือนแบบ resource หรืออะไรต่าง ๆ ไม่ ไม่สามารถ
เหมือนเขาอยู่ในภาวะขาด งี้ใช่ไหมเหมือนกลัวตลอด
เออ เหมือนภาวะขาด
กลัวว่าจะขาดนู่นขาดนี่กลัวจะไม่มี
ใช่ ใช่ใช่
เออ
ๆ ๆ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้พอเขาโตขึ้นมา มันมีอะไรบางอย่างที่ทุกครั้งที่เขากินอาหารอะ
อืม
เขาจะต้องกินให้หมด ถ้าแบบสมมุติว่าให้มาทั้งจาน อย่างเงี้ย แล้วเขาอิ่มแล้วนะ แต่เขาก็ต้องกินให้หมด
เฮ้ย เราก็เคยเป็นนะ แต่อันเนี้ยมัน มันเกี่ยวกับการสั่งสอนที่บ้านด้วย ที่บ้านก็จะให้กินให้หมด กินให้หมด
อาๆ ๆ
มีเด็กอยู่ที่ประเทศไหนที่ไม่ได้กิน อะไรอย่างเงี้ย
อา ใช่ คือมันก็จะ ล แล้วแต่บุคคลเลยอะ
ค่ะ
แต่ว่าในของเขาเนี่ย เขาแค่เห็นตัวเขาอย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นมาจำได้ว่าหลังจาก session แค่วันนั้นวันเดียวอะ เขาส่งรูปมาให้ดู เขาก็แบบ "For the first time I'm able to leave the dining table with my plate half full."
<gasps>
ใช่แล้ว
แค่ครั้งเดียวเองเหรอ?
ครั้งเดียวแล้วก็หลังจากนั้น
อา
คือเขาก็ต้อง ก็ต้องค่อย ๆ work กับมันทุกวันอะเนาะ มันก็ต้องไปฟังไอ้ recording ที่เราเป็น ที่เราอัดให้เขาแบบ personalize ให้เขาอะค่ะ
อืม
ก็ฟังทุกวันเพื่อที่ว่าเราจะได้เริ่ม train จิตใต้สำนึกตรงเนี้ย ให้มัน reprogram ความคิดใหม่ ๆเข้าไป
อืม ๆ
โดยที่ว่าเขาไม่ต้องกลัวอีกต่อไปแล้วว่าในอนาคตเนี่ย อาหารมันอาจจะไม่ available กับเขา หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราต้องโปรแกรมไปว่า โอเค เฮ้ย ยูอายุ สี่สิบ กว่าแล้ว ยู success ขนาดเนี้ย ยูมีความ
อืม
ส ประสบความสำเร็จขนาดเนี้ย ยูสามารถที่จะหา resource ทุกอย่างได้ เพราะฉะนั้นยู
คือยูไม่ยูไม่ขาดอาหารแน่นอน
ใช่ แล้วยูก็ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปแล้ว ใช่
เนี่ยๆ อะไรอย่างงี้ ก็คือเป็นตัวอย่างที่ว่าตัวเขาเองอะ เมย์ว่าเขาก็รู้นะว่า successful ขนาดนี้อายุ สี่สิบ แล้วเขาไม่มีวันขาดอาหารแล้ว เขาแบบหาเงินเลี้ยงตัวเองได้แน่นอน
ใช่
เขารู้ในฐานของแบบความคิดในอะไรของ conscious mind อะ
ใช่
แต่เนี่ยเขาไม่สามารถหยุดกินได้ เพราะว่าจิตใต้สำนึกเขาอะยังรู้สึกไม่พออยู่ ยังกลัวอยู่กลัวขาด
ใช่ เหมือนเขาไม่รู้ว่าเพราะอะไร
เออ
คือเขาไม่เคยรู้เลยว่าเขากลัวขาด ไม่เคยทราบเลย
เราเคยลอง อีฟ แล้ว ใช่ไหมคะ ก็คือตอนนั้นทำเรื่องการติดน้ำตาล แล้วปัญหาเดียวกันเนี่ย คือแบบอิ่มแล้วก็ยังกินให้หมด หรือว่าแบบสมมุติเราอิ่มแต่คนตรงหน้ากินอยู่
อืม
แล้วยังกินอยู่ได้ ทั้ง ๆที่รู้ว่าแบบเรียนมาเยอะขนาดเนี้ย
อืม
เราก็รู้แล้วควรจะกินแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของท้อง แต่มันทำไม่ได้ไง
อา
เราก็เลยลองทำ session กับ อีฟ แล้วคือของเราอะมันออกมาว่าตอนย้ายโรงเรียนอะเรารู้สึกกลัวมาก แบบเป็นความกลัวแล้วมันหวิว ท้องมันหวิวมาก
อืม
เราก็เลยแบบเริ่มนิสัยแบบการกิน binge eating หรืออะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่ตอนนู่นเป็นต้นมา เพราะว่าเราอยากให้ท้องเราไม่รู้สึกโล่งหรือหวิวก็เลยเป็นอะไรที่แบบถ้านั่งคิดเองทุกคนถึงแม้จะนั่งเขียน
อืม
journal ทุกวันอะ เราว่ามันก็ยากที่จะแบบจับโมเมนต์นั้นได้นะ
มันยาก มันยากที่จะตกตะกอนถึงตรงนั้น แล้วก็เชื่อมกับความกับ
อื
จิตใต้สำนึกในเชิงที่ว่าเพราะอะไรทำไมถึงเรามี habit อันเนี้ยแล้วเพราะอะไรทำไมถึงไอ้ตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันเกี่ยวโยงกันยังไง เพราะฉะนั้นอย่างใน
อืม
session ในเชิงของที่ทำใน RTT นะคะ ก็คือมันเป็นศาสตร์ที่ผสมผสานระหว่าง traditional hypnotherapy กับ เอ็น แอล พี ก็คือ Neuro Linguistic Programming
อืม
แล้วก็มี talk therapy ผสมผสานกันเข้าไปด้วย
ก็คือ สาม ศาสตร์
ใช่สามศาสตร์หลักๆเนาะ
อะฮะ อืม
ซึ่งอันเนี้ยค่ะ คนที่คิดค้นขึ้นมาก็คือ Marisa Peer ซึ่งก็เป็นอาจารย์ของอีฟ
อืม
แล้วก็เป็นศาสตร์ที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่การที่เราเข้าไปคุย แล้วพอเราออกมาปุ๊บ เราก็แบบแล้วไงต่อ
อืม
แต่มันคือการที่เราเข้าไปคุย แล้วเราก็พาเขาไปหา root cause จริง ๆว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะอะไร
อือ ๆ
แล้วมันก็มีผสมผสานของการใช้ เอ็น แอล พี เข้ามาช่วยนั่นก็คือการที่ว่าเราเชื่อมต่อความรู้สึกสิ่งที่เราเห็นในเนี้ย
อืม
กับความรู้สึกที่เรารู้สึกในปัจจุบัน กับปมปมปัญหาในปัจจุบันแล้วพอเราสามารถเชื่อมต่อตรงนี้ได้เนี่ยเราก็จะสามารถกลับไปมองตัวเองว่าแบบเฮ้ยเราไม่ใช่เด็กผู้หญิงคนนั้นอะ
อืม อืม
เราจะไม่มีทางเป็นเด็กคนนี้อีกต่อไปแล้ว
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้กลับอยู่ในโรงเรียนนั้นอะ
อือ ๆ
เราไม่ใช่เด็กอายุห้าขวบที่จะต้องมาร้องขอให้พ่อแม่ทำโน่นนี่นั่นให้อะไรก็แล้วแต่
อือ ๆ ๆ
เพราะฉะนั้นพอเราเริ่มที่จะสามารถเปลี่ยนปรับเปลี่ยนความคิดตรงนี้ได้อะค่ะ มันก็ยิ่งทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่า เออว่ะแล้วฉันจะรู้สึกแบบนั้นไปเพื่ออะไรล่ะ
อืม
ถูกไหม เพราะฉะนั้นพอทำตรงนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็เข้าใจกระบวนการตรงนี้ต่างๆ เสร็จปุ๊บ มันก็จะจบด้วยการทำ transformation transformation ก็คือการที่ว่า อีฟจะเหมือนอัดเสียงตัวเองเข้าไป แล้วก็ทุกอย่างมันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนคล้ายๆ affirmation อะเนาะ เหมือน manifestation อย่างหนึ่ง
อืม อืม
ที่สิ่งต่างๆ ที่เมย์ต้องการที่จะเอ่อ
ให้เกิดขึ้นในชีวิต
ให้เกิดขึ้นในชีวิตใช่ อย่างเช่นว่าอะเราอยากที่จะสามารถควบคุมได้ว่าเราเราจะกินมากขนาดไหน หรือว่าเรารู้สึกว่าอะไรพอแล้ว
อืม
เราสามารถที่จะค่อยๆ เปลี่ยนความคิดตรงนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเมย์กลับไปฟัง
อืม
recording อันเนี้ยทุกวัน
อืม
การที่เราฟังทุกวันมันก็จะมีเหมือนกับช่วยให้เข้าไปสะกดจิตตัวเองอะค่ะ
อืม
มันก็ยิ่งทำให้ทุกครั้งที่ฟังมันเหมือนนั่งสมาธิ แต่มันลึกกว่าสมาธิ เพราะว่าเราเข้าไปคุยกับจิตใต้สำนึกของเราโดยโดยปริยายโดยที่แบบไม่ต้องทำอะไรมาก
อืม อืม
แล้วก็ในขณะเดียวกันอีฟอยากให้มองว่าการสะกดจิตบำบัดบางทีนะ มันเหมือนกับเรา manifest สิ่งแบบ the higher self อะว่าเราต้องการอะไรในชีวิตอะ
เดี๋ยว เราว่าคนเนี้ยเขา manifest เก่งมาก แล้วก็ strong มาก จำได้ตอนที่เจอที่ Dragonfly อะ อีฟบอกว่าเขา manifest ทุกอย่างเลย manifest ว่าจะได้มา Dragonfly manifest ว่าอะไรนะ
ใช่
เราจะได้เจอกัน แล้วก็จะได้ทำงานด้วยกัน
ใช่
ก็คือตอนนี้รู้ตัวอีกทีเนี่ย ก็คือกลายเป็นลูกค้าแล้วก็ช่วยขายของอยู่เนี่ยทุกคน
มานี่แล้ว <laughs>
คือเขาแบบใช้ ศาสตร์อะไรก็ไม่รู้
ใช่คือ คือแม้กระทั่งแบบ คือมัน มันเหมือนกับว่าบางทีเราเห็นตัวเองชัดมากอะ
ค่ะ
การที่อย่างอีฟคุยกับเมย์ตอนแรกอย่างเงี้ย เราก็จะเหมือนนั่งคุยกันว่าโอเค ปัญหาเราคืออะไร trigger point symptom ต่างๆ คืออะไรแล้วก็ปมในวัยเด็กเนี่ย
อือ ๆ
มีอะไรบ้างที่รู้สึกว่าโตมามีอาจจะมีปัญหาตรงนี้นะ หรือว่าตอนเด็กๆ happy มากเลย เพราะอีฟก็มีบางคนที่แบบบอกว่าเออตอนเด็กๆไม่มีปัญหาอะไรเลย เราก็แบบอ๋อเหรอ
อืม
โอเค ได้ไม่เป็นไร สุดท้ายแล้วมาร้องไห้น้ำตาแตก
ไม่แต่เราว่าไอ้พวกที่บอกว่าตอนเด็ก ๆ ไม่มีปัญหาอะไรเลยเนี่ย บางที painful memories ที่เขาแบบ
เขา suppress ไว้
ข ใช่ เขาฝังลึกมาก ๆ หรือเขาไม่ชอบมาก ๆ หรือเขาเสียใจมาก ๆ อะ ร่างกายเรามันฉลาดเนาะ มันกลัวเราแบบ painful อะ มันก็จะแบบปิดไปเลยอะ มันมัน
ใช่
block out memory นี้ไปเลยอะเออ
ใช่ ๆ ๆแล้วก็เนี่ย แล้วก็สุดท้ายแล้วเราก็จะถามถึงว่า โอเค goal ของเมย์คืออะไร ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ goal ตรงเนี้ยแหละ มันคือเหมือนเป็นรากฐานที่อีฟจะใช้ในการทำ recording ให้เมย์
อืม
มันก็เหมือนการเห็นตัวเองว่า โอเค ถ้าเมย์ไม่มีปัญหานี้เลยอะ ชีวิตเมย์จะเป็นแบบไหน
อื
จะรู้สึกยังไง
ม เข้าใจแล้ว จำได้แล้วตอน
ใช
manifest อะอาๆๆ
่ๆ ๆ มันก็เลยทำให้เหมือนแบบเราเห็นตัวเราเองแล้วอะว่าแบบพอเราไม่ติดของหวานใช่เปล่า ทุกอย่างมัน bright ทุกอย่างมันแบบเคลียร์
อาๆ
เราสามารถตื่นมาเราทำอะไรก็ได้
ๆ
เรารู้สึกว่าเรา in control
อือๆ ๆ ๆ
ทุกอย่างคือ the world is your oyster อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็จะช่วยในการ
อือ ๆ ๆๆ
manifest ในอีกแบบหนึ่ง อย่างของตัวเราเอง
อืม
อย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่า คือการ manifest เนี่ยมันไม่ใช่ว่าคิดอย่างเดียวแล้วไม่ทำ แต่มันคือการที่ว่าคิด คิด คิดไปเรื่อย ๆ จนสุดท้ายแล้วเนี่ย มันอยู่ในจิตใต้สำนึก
อืม
แล้วมันอยากทำโดยปริยาย เพราะฉะนั้นมันจะทำทุกวิถีทางที่จะให้สิ่งสิ่งนั้นน่ะเป็นจริง
อือ ๆ อืม
นั่นคือว่าทำไมถึงอย่าง Roxy เขาก็พูดเหมือนกันว่า การที่เขา manifest เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขาคิดแล้วเขาก็ทุกอย่างมันแบบ อะ ยื่นมาให้ใส่พานไม่ใช่
อือ ๆ ๆ
แต่มันคือการที่เขาคิดแล้วเขาเห็นภาพตัวเองชัดมาก
อืม
มันเลยทำให้การที่เขาจะเดินไปถึงจุด ๆ นั้นเนี่ยมันง่ายขึ้น
มันชิลกว่าที่คิดเยอะมากจริง ๆทุกคน
ใช
คือแค่แบบเหมือนนั่งอยู่เฉย
่
ๆ อย่างเงี้ย แล้วแบบเราก็คุยกันไปเรื่อย
ใช่
ๆ ตอนนั้นที่เราทำกัน session หนึ่งมันกี่นาทีนะตอนนั้น ชั่วโมง
โอ้โฮ ประมาณ สอง ชั่วโมงได้แต่มันผ่านไปเร็วมากเลยอะ
ก็คือสองชั่วโมงใช่ แต่จะบอกว่ามันเป็น สอง ชั่วโมงที่ คิดดูสิ ถ้าเกิดเราต้องนั่งสมาธิถึงขั้นไหน ให้เรานั่งเองถึงจะเจอปมนี้ได้อะ
ใช่ๆอืม
แต่ทุกอย่างมันเสร็จใน สองชั่วโมงเนาะ แล้วหลังจากนั้นเมย์ก็จะมีการบ้าน แบบอีฟเขาจะอัดเสียงมา เมย์ก็คือใช้สิ่งเนี้ย เทปเนี้ย ยี่สิบ นาทีอะ ทำเป็น meditation ตอนเช้าไปเลย
อืม
ซึ่งจริง ๆ มัน มันง่ายกว่าการนั่งสมาธิเองนะ เพราะมันเหมือนแบบการนั่ง guided meditation อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เนี่ยทำอันนี้เสร็จอะ หลาย ๆ คนที่นั่งสมาธิไม่ได้อะ อาจจะใช้อันเนี้ยเป็นจุดเริ่มในการฝึกนิสัยติดนั่งสมาธิไปเลยก็ได้
ใช่ คือมันมีอย่างงี้นะ ใน ในยูทูบอะค่ะ คือมันก็จะมีแบบคนที่เขาอัดเสียง แล้วก็ปล่อยออกไป
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ลองไปฟังก่อนก็ได้ คืออีว่าแต่ละคนเขาก็จะมี เวย์ เทคนิคแต่ละอย่างที่ไม่เหมือนกัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าลองเหมือนแบบไปลองเชิงดูก่อนแล้วกันว่ารู้สึกยังไงเวลาที่นั่ง แล้วก็มีคนไกด์ในแบบนั้นอืม
อืม ๆ เราต้องฟังสิ่งเนี้ยอย่างน้อย หนึ่ง เดือน
ใช่ ก็ประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด วันแล้วกัน
ยี่สิบเอ็ด วัน อะ ทุกวัน คือเราขยันแค่ไหนมันก็จะเจอความเปลี่ยนแปลงใน
ใช่
ใน ในเรามากขึ้นเท่านั้น
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีเนี้ยฟังดูมันคือเราก็ต้องยอมให้แบบอีฟเข้ามาทำงานกับจิตใต้สำนึกเราใช่เปล่าทีเนี้ยมันก็ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะ
อืม
สมมุติว่าคนอยากไปลอง อย่างเงี้ยมันต้องมีอะไรที่ต้องระวังไหม
อืม
แบบการเลือกนักสะกดจิตบำบัดเนี่ย
อืม
คือรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ เซนซิทิฟ มากเลยนะเกิดเข้ามาแบบ
<chuckles> ใช่
reprogram อะไรแปลก ๆ เข้าไปในสมองเรา
ใช่ๆ
อย่างเงี้ย แย่เลยนะ
ๆ คืออีว่าสุดท้ายแล้วเนาะ มันก็จะมีนักสะกดจิตบำบัดหลายประเภทหลายแบบเท่าที่เราเห็นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบ
ค่ะ
traditional hypnotherapy
อื ม
ซึ่งเขาก็จะมี way ของเขา แต่ว่าในเชิงของที่ทำอะอีฟรู้สึกว่าในใน RTT อะนะคะ ด้วยความที่มันสามารถเขาเรียกว่าอะไรอะมันมันมี mixture ของศาสตร์อย่างอื่นด้วยอะเราอาจจะมีความลำเอียงนิดนึง
อืม
ว่าแบบโอเคศาสตร์เราก็ก็เจ๋งอยู่เนาะเพราะไม่งั้นถ้ามันไม่
อืม อืม
work กับตัวเราอะอีฟว่ามันก็มันยากที่จะช่วยคนอื่นอะ
อือ ๆ ๆ
แต่ว่าในขณะเดียวกันคือด้วยความที่อยู่อังกฤษอะค่ะ คือมันก็จะมีเหมือนเป็น association ของ hypnotherapist ในสหราชอาณาจักร
อืม
ซึ่งเราก็เป็น member อยู่ แล้วการเป็น member นั้นได้ เป็นสมาชิกนั้นได้เนี่ย เราก็จะต้องมีเหมือนกับส่ง CPD ไปว่า continue professional development แต่ละปีเนี่ย เราทำไปกี่ชั่วโมง แล้วเรามี
ก็คือต้องมีการเก็บชั่วโมงทุกปี
ใช่ มีการเก็บชั่วโมงทุกปีแล้วก็มีการเก็บชั่วโมงว่าเราทำ
ค่ะ
supervision กับ supervisor ของเราเนี่ย
อืม
ปีหนึ่งกี่ครั้ง กี่ชั่วโมงเขาก็จะมีขั้นต่ำว่าต้องทำแบบปีหนึ่งแบบ
อื ม ๆ ๆ
สามสิบสี่สิบ ชั่วโมงอะไรก็ว่าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าทำให้เราจะยุ่งหรือเปล่าหรือหรืออะไรก็ตามเนี่ย เราจะต้อง keep up กับ standard ที่เขาแนะแนวให้เราอะไรอย่างเงี้ย
อา
คือเราก็ไม่แน่ใจอะเนาะว่าอย่างที่ประเทศไทยหรือว่าในในเอเชียเนี่ยมันมี organization body ขนาดนั้นไหม แต่ว่าอย่างที่ทำ base ที่อังกฤษอย่างเงี้ยค่ะ คือแม้กระทั่ง insurance ประกันอย่างเงี้ยมีประกันให้ตัวเองและลูกค้าที่มาทำกับเรา
งี้เหรอ?
ในฐานะที่เป็นนักสะกดจิตบำบัดเนี่ยเราก็ต้องมีเหมือนกัน คือเหมือนกับว่าถ้าถ้ามีอะไรเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ถ้าเขารู้สึกว่าอยู่ๆเขามาเขาเรียกว่าอะไรดีอะมาฟ้องอะฟ้องก็ได้ใช่มาฟ้องหรือว่าเขาอยู่ๆเขาไปหยุดกินยาอย่างเงี้ยแต่เราไม่เคยบอกให้เขาหยุด
ฟ้อง อา อ๋อ
แต่เขาคือมันก็จะมีความครอบคลุมถึงตรงนั้น
อืม ก็คือมันมีความแบบ โพรเฟสชันนัล พอสมควรเนาะที่อังกฤษอืม
ใช่ แต่สุดท้ายแล้วมันก็นะกลับมาที่ว่าคนที่เป็น therapist ที่ guide คนคนนั้นเข้าไปอะค่ะ เขามีความจริงใจขนาดไหน ก็ต้องระวังนิดนึงอีว่าสุดท้ายแล้วมันคือการเราคุยกับคนนั้นน่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเราปลอดภัยไหมกับการที่เราได้บอกกับคนคนนึงไปว่าเนี่ยชีวิตเราเป็นแบบนี้ เราต้องการที่จะ heal อะไร
เออ เราว่าสำคัญมาก ทำการบ้านให้ดี จะไปหานักจิตที่ไหนอะ ไม่ว่าจะ ไม่ว่าเขาจะเป็นคุณหมอหรือเป็นใครอะทุกคน เราว่าอันที่ หนึ่ง ศึกษาเขานิดหนึ่ง
อืม
อันที่ สอง เวลาไปเจอเขา หรือเวลาได้คุยกับเขาอะ เชื่อ gut instinct หรือเชื่อสัญชาตญาณตัวเองเถอะว่าแบบ <tsk> เราเชื่อใจคนนี้ไหม เรารู้สึกปลอดภัยจริง ๆ หรือเปล่า
ใช่
บางคนน่ะไม่กล้าเชื่อสัญชาตญาณตัวเอง หมอคนนี้ดัง นักจิตคนนี้ดัง เขาบอกว่าดี ฉันก็จะไปหา แต่ลึก ๆ มันไม่ใช่อะ มันไม่อยากบอก
ใช่
ก็เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน
ใช่ แล้วก็อาจจะแบบขอดู
เออ
testimonial ดูรีวิวเขาก็ได้ค่ะ คือ คือมัน มันก็มีหลายคนที่แบบผสมอะไรกันไปอะเนาะ แต่อีว่าสุดท้ายแล้วเราสามารถที่จะอ่านแล้วก็เห็นได้จริงๆว่าคนที่เขาเขียนอะเขาออกมาจากใจขนาดไหน
อืม อืม
อืม
แล้วเราว่าก็คือนั่นแหละ ฟังร่างกายตัวเอง ไม่ต่างกับอาหารการกินเลยอะ ไดเอต แบบนี้ดีกับบางคน แต่มันอาจจะไม่เหมาะกับเรา
ใช่
ศาสตร์นี้ดีกับคนอื่นอาจจะไม่เหมาะกับเรา เราว่าลองแล้วสังเกตตัวเองว่าแบบ
ใช่
อย่างน้อยขอให้สบายใจอะ ทำแล้วสบายใจ ก็โอเค
ใช่ค่ะ
เราว่าศาสตร์การสะกดจิตมันเป็นอะไรที่แบบ powerful มาก ๆ เนาะ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ sensitive มากเลยนะ แล้วจะรู้ได้ไงว่าแบบคนไม่
ใช่
ไม่ sensitive อะ ต้องมาติดฉันนะ ต้องกลับมาหาฉันอีก ต้องกลับมาหาฉันอีก
<laughs> ไม่คือเอางี้แล้วกันนะอีฟ
ค่ะ
ทุกครั้งที่อีฟคุยกับใครอะค่ะ
ค่ะ
อีฟจะพูดเสมอว่า
อืม
อีฟไม่เห็นด้วยกับการที่จะต้องหาจิตแพทย์หรืออะไรก็ตามเป็นในเชิงของระยะยาว
อืม
เราแค่รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอะ เราจะต้องพยายามที่จะช่วยให้เขาสามารถที่จะเหมือนเริ่ม create ecosystem ของเขาเอง support system ของเขาเอง
อืม
ในคนที่เขารัก ในเพื่อน ในอะไรก็ตาม
อืม
ทำให้เขาเนี่ยสามารถใช้คนเหล่านี้เป็นเหมือนที่พักพิงของเขาจริงๆ ไม่ใช่ว่าจะต้องมา rely on therapist ตลอดเวลา
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างเราเนี่ยเราก็จะบอกเขาไปเลยว่าโอเค สิ่งที่เรากำลังมอบให้อยู่อะ เราให้เหมือนเป็น tool kit บางอย่าง อารมณ์เหมือนเช่นว่าในในห้องนอนเมย์อย่างเงี้ยมีมีผนังหนึ่งผนังซึ่งเป็นเหมือนลิ้นชักหลายๆลิ้นชัก
อืม
สิ่งที่ให้คือ RTT ซึ่งมันก็จะอยู่ในลิ้นชักเนี้ยของเมย์ เพราะฉะนั้นในอนาคตถ้าเมย์รู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มแบบอยู่ๆมันก็กลับไปกินของหวานอีกแล้วอะ
อืม อือ ๆ ๆ
เราก็แค่เปิดลิ้นชักเนี้ยแล้วก็เอา recording เนี้ยกลับขึ้นมาฟัง
จะต้องฟังอีก สามสิบ วันเลยไหมคะ หรือ
ก็แล้วแต่แล้วแต่รู้สึกว่าสมมติว่ามันอย่างคนเราเนาะมันก็มีทั้งขึ้นแล้วก็ลงใช่เปล่า
อือๆ ๆ
คือบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าอย่างวันเนี้ยเออเราดีมากเลยแล้วก็สามเดือนที่ผ่านมาเราดีมากเลยแล้วเราก็เลิกทำมันไปแล้วชีวิตมันก็ยุ่งนู่นนี่นั่นจนบางทีเราเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเรากลับไปเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วล่ะ
อือ ๆ
แต่สุดท้ายแล้วมันคือการที่ทำความเข้าใจว่าเฮ้ยไม่เป็นไร I'm okay I give myself grace เราแบบพยายามใจดีกับตัวเองเนาะ
อื อ ๆ อือ ๆ
แต่เราเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยไม่เป็นไรถึงแม้จะเป็นอย่างเงี้ยแต่เรารู้ว่าเราสามารถเอาตัวเองกลับมาได้
อืม อือๆ
ก็แค่กลับไปที่ลิ้นชักอันเนี้ยแล้วก็เปิดแล้วก็ฟังมันก็แค่นั้นเอง
ๆ ซึ่งต้องฟังอีกกี่วัน ก็คือแล้วแต่เราเลยว่าแบบรู้สึกสบายใจที่ไหน
แล้วแต่เราเลยใช่ ใช่ๆๆใช่
แบบทำแล้วเป็นยังไง อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เพราะอย่างอีฟอีฟแค่รู้สึกว่าโอเคเรามาเจอกันแล้วเราคุยกัน
เออ
session หนึ่งเนี่ยมันไม่ได้แปลว่า session ต่อไปอะเราจะต้องคุยกันเรื่องเดิม
อืม
แล้วอีฟก็ไม่เชื่อว่าต่อไปจะต้องคุยกันเรื่องเดิมด้วยเพราะว่าอีฟเชื่อว่าสิ่งที่เราทำอะมันค่อนข้าง
อือ ๆ ๆ
effective พอแล้วที่ว่าในครั้งต่อไปมันคือการอัปเกรดมากกว่ามันคือการอัปเกรดที่ว่าโอเคยังมีอันนี้อยู่หลงเหลืออยู่นิดหน่อยแต่ตอนเนี้ยมันมีการที่นอนไม่ค่อยหลับแล้วเราแค่รู้สึกว่าเราไม่ต้องการที่จะ
อือ ๆ อืม
rely on any แบบ melatonin อะไรเงี้ย
อืม อือ ๆ
โอเคนั้นเราก็ค่อยมา work on on it กันเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องเข้าใจด้วยว่าคนเราอะค่ะสามารถ
อืม อืม
work on one issue at a time เพราะว่าถ้าเราไปจับนู่นนี่นั่นหลายๆ issue มารวมกันในครั้งเดียวอะมันก็จะไม่มีประสิทธิภาพ
มันก็จะไม่ถึง root cause ของมัน
ใช่ๆๆมันก็เลยเป็นอะไรที่
อะไรอย่างงี้เนาะ
specific มากๆ
โอ้ น่าสนใจมากเลยทุกคน ก็คือจริง ๆ แล้วเมย์เป็นลูกค้าอีฟนะ เคยลองไปแล้ว หนึ่ง session เกี่ยวกับการที่แบบกินเกินที่ตัวเองอิ่มแล้วอะ คือยังกินอยู่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเนี่ยอัดเสร็จนะคะ จะไปลองอีกอันนะคะ เกี่ยวกับการนอนนะคะได้ผลยังไงจะมาเล่าให้ฟังนะคะ
ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนสนใจอยากลองต้องไปติดต่อที่ไหน เนี่ยอีฟอยู่อังกฤษ เราต้องรออีกนานไหมกว่าจะทำได้ หรือทำออนไลน์ได้ หรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะอีฟก็กลับมาไทยค่อนข้างบ่อย <laughs> กลับมาอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ทุกครั้งที่กลับมาก็จะมีจัดเวิร์กช็อปบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลูกค้าก็จะคือทั่วโลกเลย เพราะว่าการที่ทำสะกดจิตบำบัดอะมันไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่แบบตัวต่อตัวอย่างงี้ คือก็เข้าใจหลาย ๆ คนอยากที่จะทำ in person เพราะว่าเหมือนทุกอย่างตอนนี้มันออนไลน์ไปหมดเลยอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วคืออยากจะบอกว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอะทำได้เสมอ
อื ม อือฮึ อืม
ใช่ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ แล้วก็สามารถติดต่อได้ฝากเพจได้ไหม <laughs> ใช่ค่ะ
ได้เลย ขายของเชิญเลยค่ะ
ก็คือเอ่อเป็น Instagram นะคะ account layers of emotions ค่ะ ก็คือเหมือนเป็น layer ของความรู้สึกเนาะเออประมาณ
อืม ที่ที่อีฟจะช่วย peel ออกไปเรื่อย ๆ เนาะทำเสร็จมันก็จะตัวเบา
ใช่ค่อยๆช่วยพีลออกมาเรื่อยๆ
เราว่าไม่ว่าจะศาสตร์ไหนอะ จะการใช้สะกดจิตบำบัด หรืออะไร การทำงานกับโลกภายในตัวเองอะทุกคน มันสำคัญมาก
<laughs> อืม
ๆ แล้วเราจะรู้ว่าชีวิตที่ดีใจที่เบามันเป็นยังไง แต่ต้องบอกก่อนนะมันเหนื่อยนะทุกคนทำงานเรื่องโลกภายในอะ
<laughs>
มันเหนื่อย แต่มันคุ้มค่ามากเลย
ใช่
โอเค วันนี้ก็ต้องขอบคุณอีฟมาก ๆ เลยนะคะ
ขอบคุณเมย์มากๆค่ะ
หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากถามคุณอีฟเพิ่มเนี่ยว่ามันคืออะไร อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ ดี เอ็ม ไปหาอีฟได้เลยทาง Instagram เนาะ
ใช่ คือ Eve offer แบบเป็น free thirty minute discovery call consultation อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือถ้าถ้ามีใครสงสัยหรืออะไร
อื มเออๆ ๆ
book มาได้เสมอค่ะ
โอเค วันนี้เราไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย